มาโดนแล้วบางที
ซ้อมมาแล้ว
อันพวกที่เจ้านี่มันเป็นแฟนคลับร่วมตาย
ฟัง โอ้ยแม่แน่
เป็นกำลังใจ
บ่แม่นดอกเจ้าบายเบียง
คอยหักเจ้าเด้อซ้อ
เออ เอาลงเลย
เดี๋ยว เดี๋ยว
เจ้าต้องหักข่อยเด้อซ้อข่อยหักเจ้าอีกคัก
ป้า
ยวงกูหัก
มาหอดแล้วพี่น้อง
เจ้าย่างคอยทำเนี่ย เจ้ามาผู้ใดเจ้ามาบ้านรุ่นน้องบอก
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
คุณ อีแกงเกดครับแม่นมครับเป็นบ้า
ซ้อมมาถึงแล้วครับ
มาถ่ายถ้าเอาเดี๋ยวนี้จะอันภาพตาให้เขาหันแหม
วันนี้พี่อาร์ตไป บริการรับส่งมา เป็นตะเมื่อยให้
เอาสุดดีคือละมุนแท้
เอามุ่นจากไหน
ละมุนแบบสีมันสวย
อันนี้ก็จ้า
สุด
แม่อ่านอยากได้สูตรเพิ่นอีกแล้ว
สีคือละมุนแท้สน
งามงาม
เออสีมันงามเนี่ย แบบมันสีละมุน
ใส่แล้วขาเรียวค่ะ
ค่ะ ไม่ค่อยใส่เนี่ย
ฮะ
ไม่ฉันใส่บงงานฉันขาเดียว
ใส่แขนเตี๋ย
งาม
ซอพร้อมแล้วครับ วันนี้มา เสร็จงานจากพยากาพากันมาเลยพี่น้องค่ะรอให้กำลังใจนั่งถ่ายเต็มอยู่หน้าห้าน เต็มหน้าเวทีเลย
รอเพลงคุณรู มาแล้วเนี่ย อีกเพลงหนึงเพลงนี้อะไรอีกเพลงหนึง
เออ อีกหนึ่งเพลงครับ พร้อมแล้วว้าว อันนี้คือชุดใหม่ใช่ไหม
นานแล้วเอ้ย
เนาะ
สักพักแล้วค่ะแต่ว่าไม่ค่อยได้เอามาใช้
หัวแต่เคยเห็น แต่ว่าฟุ้งฟิ้งมาก
ทีแรกอาจจะใส่มาเองตั้งแต่ สวัสดีค่ะอันนี้ก็
ชุดสวยอีกแล้วค่ะ พร้อมแล้วจ้า
พ่อกับแบบเขาไม่
ใครที่อยู่ในกลุ่มปิดก็รอม่วนกับซอได้เลยนะคะ วันนี้อยู่ที่อำเภอบรบือนะคะ เมื่อนี้แลนสองงานเด้สองเวที จวงจันทร์จวงจันทร์สายเดาหรือสิเป็นเฮียไม่ฟันสลาย <laughs> คู่จินคู่ไม้ได้นี่
คอยกันเลยตัวเขามาสู่น้องคอยค่ะ
สู้ค่ะ วันนี้สคริปต์เราจัดเต็มแล้วก็จวด พร้อมจวดจวดอย่างเดียว
ค่ะวันนี้ของงานเจ้าภาพค่ะผู้จัดการเหรอมีส่วนร่วม ที่ให้โอกาสกับผมได้มา เชิญเวทีใจเกินร้อยค่ะ ว่าเป็นสิบ่ได้มาหรอได้เลย แต่ว่าขอบคุณค่ะได้เข้าพี่น้องหลายหลาย
แม่เรานั่งถ่า เต็มอยู่ นะคะ จังหวัดพี่น้องทางนี้เพิ่นฟังเรื่องดีๆบ่ค่อยลุกฟ้อน ชุดสวย ชอบกิมมิกตรงนี้มากเลย ชอบตรงแขนพองๆ สวยดี น่ารัก สวัสดีค่ะ
มาตำหงใจกันร้อยแซ่บนะ
ซ้อมาถึงแล้วนะคะอันนี้อรดีแดนนะคะ วันนี้ใจเกินแสนปะทะใจเกินร้อยปาด
ใจเกินแสน5 ล้านเอ้ย500 คนนะคะวันเนี้ย500ชีวิต
500 ชีวิต
500 ชีวิต
ปาด ทีมงานเป็นมา 500 ชีวิตปาดสุดไหมอะ
ความใจ
ไอ้กินส้มตำ
เอามาก่อนแล้วตำอยากกินส้มตำฝีมือน้องแนนมาก่อนเดี๋ยวลงมาก่อน
อุ้ย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ไม่เจอกันนานคิดถึงจัง
ไม่
อยากกินส้มตำฝีมือ
เลย
ได้ยินข่าวว่าใจก็ร้อย
น้องแนนนะคะ
โอ้ย
ตำหงแซ่บครับ
เออ
มันก็ลองเบิ่ง
ใจก็ลอยตำแซ่บอยู่ค่ะคันเป็นเลิม
ทำเป็นเลย
แต่ว่าคะแนนตำนี่กินบ่ได้เลยค่ะ
เมื่อไหร่กูสิม่อมเหลิมเหรอเมื่อไหร่
ผู้ใดอ่ะผู้ใดตำอร่อย
เหลิมตำอร่อย
ใครมาตำให้กินเนี่ยโอ้ยตำให้กินนะเด้อ
เหลิมนี่ใครวะ เหลิมชัยนี่ใครวะ
เหลิมแฟนแนน อุ้ย <laughs> สวัสดีครูก๊อฟครับครูก๊อฟจะตำส้มตำเตี๋ย
เฮ้ยตำส้มตำให้ตองกินนะครับ
ฮะ โอ้ พากันไปงานมากพี่น้องพยักใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
จวดจาดมากเลย คือแบบลงจากนั้นมากอะคือแบบจริงมานี่ เออยั่วมาก
ไม่มีให้ยั่วแบนหมดเลยอ่ะ ไม่มีให้ยั่วแม่ ไม่มี
เออนั่น เยอะกว่าหนูอยู่
เอาละเอาคำนี้มา
เออโกย
เนอะไม่ขึ้นอ่ะ <laughs> ไม่ขึ้นอ่ะมันไม่
ขึ้นมา เออ อรดีแดนตำส้มตำไหมคะ ตำส้มตำไหมคะ ตำส้มตำไหมคะ
เดี๋ยวต้อง เต้นเสร็จก่อนค่ะ
เออ
เคยแบบกินส้มตำแล้วขึ้นไปแล้วมันแบบ
เป็นยังไงคะ
มันสิซูซ่าไหมจ๊ะมันสิแสบท้อง
มันแสบท้อง
บอแมน
มันแสบท้องแล้วมันสิออกทาง
แต่ว่าถ้ากินส้มตำอยู่ใจกระลอยคือข้อแห้งค่ะ
อีหลีบอก
เพราะว่าผงชูรสแบบพัดค่ะ
นึกว่า
วันนี้ต้องร้องวันนี้ต้องร้อง
นึกว่าใส่ทรายเยอะ
ไม่มีไม่มี
<laughs>
มาไปนำเข้า
ไม่มี สู้ๆนะคะ เดี๋ยวเจอกัน
ค่ะแล้ว
เดี๋ยว
เฮ้ยมากินข้าวมากินข้าว
อันนี้ก็แม่นอรดีแดนบ่จ้า
อุ้ย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้แบรนด์อะไรก็ไม่รู้แล้ว
ป่ะ เจอกันบนเวทีครับ